ดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สามสิบเจ็ด นะคะ การลบเก้า ลบเก้า ปกติเราลบสิบเพิ่มหนึ่ง อ่า อันนี้เราลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้ลบสิบ ลบสี่ เพิ่มห้า ตัวอย่างแบบฝึกหัดที่ครูเหมียวใช้จะอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ เอ่อ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะ โอเค ลองฝึกดูนะคะ อ่า ตัวอย่างก่อน อ่ะ อย่างข้อแรกนักเรียน สิบหก อ่ะ มีหนึ่งกับหก บวก สิบแปด อ่ะ สิบ ก่อน บวก แปด ทำไงนะคะ เรียนมาแล้ว ลด ห้า เพิ่ม สาม เพิ่ม สิบ คราวนี้ลบ เก้า อ่ะ ปกติเราลบ เก้า เราลบ สิบ แล้วก็เพิ่ม หนึ่ง คราวนี้มันเพิ่ม หนึ่ง ไม่ได้เลยต้องลด สี่ เพิ่ม ห้า นั่นเองค่ะ ลบ เก้า อีกทีนึง อ่ะ ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง คำตอบข้อนี้ก็คือ สิบหก นั่นเอง เราก็เขียนลงไป ต่อไปข้อ B สิบเจ็ด อ่ะ มี หนึ่ง กับ เจ็ด บวกอีก สิบเจ็ด อ่ะ สิบ ก่อน บวก เจ็ด ลด ห้า เพิ่ม สอง เพิ่ม สิบ ลบ เก้า อ่ะ ลด สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า ลบ เก้า อีกทีนึง ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง คำตอบก็คือ สิบหก นั่นเอง ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ C อ่ะ มีอยู่ สิบเก้า บวก ห้า ทำไงเอ่ย ลด ห้า เพิ่ม สิบ ลบ เก้า อ่ะ ลด สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า ลด เก้า อีกทีนึง ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ได้ คำตอบก็คือ หก นั่นเอง ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อ D บ้าง อ่ะ มีอยู่ ยี่สิบสี่ อ่ะ เซตขึ้นมา ลบ สิบเก้า อ่ะ เราก็ลบ สิบ ก่อนปกติ ลบ เก้า ไม่ได้ละ ลบ สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า บวก ห้า อ่ะ ลด ห้า เพิ่ม สิบ บวก เก้า อ่ะ ดีดขึ้นไปเต็มมือเลย คำตอบคือ สิบเก้า ต่อไปข้อ E บ้าง อ่า ยี่สิบแปด นักเรียนมี สอง กับ แปด บวก หก ไม่ได้ทำไงเอ่ย ลด ห้า เพิ่ม หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม สิบ ลบ เก้า ค่ะ อ่ะ ลบ สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า บวก เก้า ลด หนึ่ง เพิ่ม สิบ ได้ไหม ไม่ได้ละ ทำไง ลด หนึ่ง ไม่ได้ก็คือการลด ห้า เพิ่ม สี่ แล้วก็เพิ่มอีก สิบ นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้คือ สามสิบสี่ นั่นเอง ต่อไปข้อ F มีอยู่ สามสิบเก้า อ่ะ สามสิบเก้า ลบ สิบห้า ลบ เก้า อ่ะ ลด สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า ลบ เก้า อีกทีนึง ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง คำตอบคือ หก นั่นเอง ง่ายมากเลย ต่อไปข้อ G มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ มี สอง กับ หนึ่ง บวก สาม เซตขึ้นไป ลบ เก้า ไม่ได้ละ ลด สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า ลบ เก้า อีกทีหนึ่ง ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง คำตอบคือ หก นั่นเองค่ะ ต่อไป สิบเก้า อ่ะ มี หนึ่ง กับ เก้า ลบ ห้า ลบ เก้า ค่ะ ลบ สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า บวก เก้าสิบ คำตอบคือ เก้าสิบห้า ต่อไป เจ็ดสิบสี่ อ่ะ มี เจ็ด กับ สี่ ลบ เก้า ทำไง ลด สิบ ลบ สี่ เพิ่ม ห้า ลบ เก้า อีกทีนึง อ่ะ ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง บวก เก้า อ่ะ ลด หนึ่ง เพิ่ม สิบ คำตอบคือ หกสิบห้า อ่ะ ข้อสุดท้าย สามสิบสี่ ลบ สิบเก้า อ่ะ ลด สิบ ก่อน ลบอีก เก้า พอไหมคะ ไม่พอละ ลด สิบ ลด สี่ เพิ่ม ห้า ลบ ห้า หายไป ลบ เก้า อีกทีนึง ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง คำตอบคือ หนึ่ง สรุปการลบ เก้า ทั้งสองแบบนะคะ นักเรียน อ่ะ สมมุติว่าครูเหมียวมีอยู่ เก้าสิบ ลบ เก้า ไม่ได้ สูตรแรก ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง เหลือ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ลบ เก้า อ่ะ ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบอีก เก้า ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบอีก เก้า ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบอีก เก้า อ่ะ ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ได้ไหม ไม่ได้ละ ให้ลด สี่ เพิ่ม ห้า นั่นเอง ก็คือสูตรที่ สามสิบเอ็ด นี่แหละ ลบ เก้า อ่ะ ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลด เก้า ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบ เก้า ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบ เก้า ลด สิบ เพิ่ม หนึ่ง ลบ เก้า หายไปนิ้วพอ เพราะฉะนั้นลงท้ายด้วย สี่ ถ้าเกิดลบ เก้า ไม่ได้ให้ลด สิบ ลด สี่ เพิ่ม ห้า นั่นเองค่ะ ลองฝึกดูนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กับหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังไม่เข้าใจทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ